น้ำตาลจาก หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ลดลงมามาตรฐานก็คือเหลือ เก้าสิบเก้า ส่วนค่าตับค่าไตนี่ก็ดีขึ้นหมด สวัสดีครับ ผมชื่อสุกิจติเลกสถาพร ปัจจุบันอายุ หกสิบห้า ปี อาชีพเป็นเจ้าของโรงงานครับผม ปัญหาเรื่องนอนไม่หลับมีมานานแล้วครับ พอนอนไม่หลับแล้วเนี่ยมันจะส่งผลให้ตัวผมเองเนี่ยมีปัญหามากๆก็คือ หนึ่ง อารมณ์ผมเนี่ยเอาไม่อยู่เลย ผมด่าจนกระทั่งคนงานเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างเยอะลาออกไปก็เยอะ มีซื้ออาหารเสริมบางตัวมากิน แต่ก็ไม่ได้ผลเลยเจอ KLC ก็เลยลองเอามาทดลองทานดู ผมทานอยู่ประมาณ สอง อาทิตย์ครับ การนอนหลับเนี่ยจะดีขึ้น แล้วผมก็ทานติดต่อกันจนกระทั่ง สาม เดือน ให้ร่างกายทุกอย่างดีขึ้น ผมอารมณ์ดีขึ้น น้ำตาลจาก หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ลดลงมามาตรฐานก็คือเหลือ เก้าสิบเก้า ส่วนค่าตับค่าไตนี่ก็ดีขึ้น ผมก็เลยกิน KLC มาตลอด